โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง stepstow นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม New World Vigour Voyage หรือว่าเกม One Piece แนว Turn Based ใหม่ 2023 นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้นะครับหลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามา ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาพาทุกคนนะครับไปดูนะครับในส่วนของรายละเอียดการอัปเดตนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับทุกคนในส่วนของเลเวลตัวละครต่างๆนะครับให้ทุกคนนะครับกดไปตรงที่รูปตรงนี้นะเป็นรูป แกะนั่นเองนะครับเป็นรูปในส่วนของ Going Merry ตรงนี้นะครับ อ่านว่าคาราบาวทาแมนนั่นเองนะครับนี่เลยตรงนี้เนาะแล้วก็มาตรงที่ไอคอนด้านซ้ายนะครับเป็นไอคอนที่2นะครับเป็นการ ประสานพลังนั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตา ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ patch เก่านะครับหรือคนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเอาตัวละครนะครับ5ตัวละครมาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะทำการแชร์เลเวลให้กับตัวละครอื่นๆนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับไม่ต้องใช้แบบนั้นแล้วนะครับทุกคนก็คือให้เราสามารถ อัพตรงนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปทีละขั้นตอนละกันนะครับเราจะทำการกดอัพตรงนี้นะครับทุกคนก็คือตรงขวามือตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าดันนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็สังเกตนะครับในส่วนของ เลเวลนะครับจะตันอยู่ที่ 355 นั่นเองนะครับนี่เลยก็ ตามปกติตอนนี้นะครับตอนที่ยังไม่ได้อัพเนาะก็คือจะ 325 นะครับอันนี้เพิ่มมาอีก 30 เลเวลนะครับก็จะได้เป็น 355 นั่นเองนะครับทุกคนวิธีการอัพก็คือกดอัพตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมได้ทำการอัพไปคร่าวๆแล้วนะครับทุกคนสังเกตได้ว่าแต่ละตัวละครนะครับ จะเลเวล 329 นะแต่ว่าตามปกติที่ยังไม่อัพก็จะตันอยู่ที่ 200 ไม่ใช่ 200 นะ 325 นะครับนี่เลยผมแอบไปอัพมาแล้วนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการอัพต่อนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะอัพได้ ถึงเลเวลตันหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับเหรียญกับขวดน้ำยาสีม่วงตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่าโอเคครับ กดไปเลยครับทุกคน แล้วกดไปรัวๆเลยนะนี่นะครับ สังเกตได้ว่า เวลาเรากดนะครับจะมีในส่วนของคริสตัลตรงนี้นะครับนี่เลยเด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะนี่นะครับเด้งขึ้นมาเนาะแล้วก็จะหายไปนะครับ สังเกตได้ว่ากด1ครั้งจะเด้งขึ้นมา1คริสตัลนั่นเองนะครับนี่เลยถ้าครบ5คริสตัลจะได้1เลเวลนะครับสังเกตได้ว่า332นะครับทุกคนผมกดเพิ่มเข้ามานะยังสังเกตได้ว่ามันจะยังไม่ได้นะครับในส่วนของเลเวล333นั่นเองต้องครบ5อันเนาะ นี่นะครับ4ครั้ง4อันนะครับยังไม่ได้เนาะ5ครั้งชึบได้แล้วนะเป็น333นั่นเอง ผมจะกดแบบอย่างรวดเร็วเลยนะทุกคนกดแบบรัวๆแล้วกันนะครับให้ตันที่355นั่นเอง กดไปเลยครับ เรียกได้ว่า พลังในส่วนของ ID ของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ บวกครั้งละ 1,200 นะทุกคนนี่เลย ผมกดไปนะครับ1คริสตัลบวก 1,200 นะ นี่นะครับ กดไปเลยครับทุกคน ตอนนี้340แล้วนะครับ341นะครับทุกคนไปครับ ไปเรื่อยๆเลยครับทุกคน จะกดให้ไวๆเลยนะ ไวสุดเท่าที่จะไวได้ ไปครับ โอ้โหเรียกได้ว่า น้ำยาขวดสีม่วงไม่เพียงพอนะครับทุกคนผมอาจจะต้อง ไปหาในส่วนของน้ำยาสีม่วงตัวนี้มาเพิ่มนะครับ โอเคครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน่าจะเข้าใจกันนะครับง่ายๆเลยเนาะให้เราทำการกด up level นะครับ ตอนนี้ผมได้ที่347 เลเวลนั่นเองนะครับทุกคนเวลตัวละครนะไม่ใช่เวล ID นะครับเวล ID นะครับยังคงตันอยู่ที่เลเวล200 เหมือนเดิมนะครับนี่เลย คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับในส่วนของจุดที่เขาอัปเดตอีก จุดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับทุกคนกดไปตรงที่ปฏิทินนะครับแล้วก็จะเป็น สายสัมพันธ์ฮีโร่นะครับนี่เลยปกติก็อันนี้จะเป็นแบบ ตามปกติที่ทุกคนเห็นนั่นแหละก็คือ จัดทีมนะครับ3ตัวละครนะครับ3ตัวตึงนั่นเองนะครับตามนี้เลยเนาะก็จะได้ในส่วนของ stack นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาอันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็คือทีมสายสัมพันธ์ของพลเรือเอกทหารเรือนั่นเองนะครับ3ตัวนี้นะเป็นทีมนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับไอคอนด้านซ้ายนะครับซ้ายข้างล่างไอคอนที่2นะครับนี่เลย ก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกอะไรอ่ะภาพฮีโร่นะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขา ให้เราทำแยกอันนี้มาทำไมอีกนะครับก็คือให้เราทำการกดนะครับผมจะเลือก มาสักตัวหนึ่งนะครับก็คือคุซันละกันนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะทุกคนก็คือ เราจะสามารถ อัพนะครับตรงนี้ได้อีกนะครับ ทุกคนสังเกตได้ว่า ภาพฮีโร่นะครับเหมือนเป็น ตรงนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะใบประกาศจับเนาะ ตรงนี้เนาะ จริงๆไม่ควรทำแบบนี้นะครับ ทุกคนก็คือสังเกตได้ว่าเป็นใบประกาศจับนั่นเองเนาะปกติแล้วใบประกาศจับนะครับจะจับแค่โจรสลัดเท่านั้น แต่อันนี้คืออะไรอ่ะพลทหารเรือเนาะก็คือพลเรือเอกนะครับ มีใบประกาศจับเป็นของตัวเองนะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ประกาศจับทหารเรือนะครับ <laughs> อันนี้คืออาจจะงงๆนิดนึงเนาะไม่ค่อย สมดุลกับในส่วนของอนิเมะของจริงนะครับ เพราะว่าในส่วนของใบประกาศจับเขาจะจับแต่โจรสลัดเนาะอันนี้มาจับ พลเรือเอกอาจจะเป็น พลเรือเอกไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่านะก็เลยมีใบประกาศจับนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะทุกคนอันนี้ผมมั่วนะ โอเคครับคราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เขาจะให้ทำการอัพนะครับในส่วนของตัวละครนะครับ ก็จะมีในส่วนของเลเวลที่1นะทุกคนก็ตามนี้นะแล้วก็บวกค่าพลังนะครับเลเวลที่2เนาะ ก็จะได้นะครับ HP นะครับในส่วนของตัวละครนั้นๆนะอย่างเช่นคุซันนะครับก็จะได้ HP เพิ่มเป็น 6,000 แล้วก็ ATK เพิ่มอีก เป็น 300 นะทุกคนวิธีการอัพนะครับให้เราทำการกดเลือกตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่า ใช้ได้ทุกสายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายสีแดงเนาะหรือว่าเป็นธาตุสีแดงเนาะสังเกตได้ว่าจะใช้ได้ทุกสายเลยอ่ะผมลองกดบรูค1ตัวนะครับแล้วก็ ตัวอะไรที่มีเยอะๆตอนเนี้ย ทาซิงิอันนี้ละกันนะครับทุกคนนี่เลยอ่ะกดยืนยันนะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้นะทุกคน กด ดันได้เลยนะครับตรงนี้จะเขียนว่าดันเนาะก็คืออัพนั่นเองอ่ะผมลองกดให้ดูนะครับ เรียบร้อยครับทุกคนได้มาแล้วนะ ตอนนี้พลังของคุซันก็ได้เพิ่มเข้ามาเป็น 6,000 นะครับก็คือ HP แล้วก็ ATK นั่นเองอันนี้ผมจะอัพให้ทุกคนดูคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการนะครับ อัพตัวละครนะครับอัพพลังของตัวละครในรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็ถัดมาก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคน น่าจะประมาณนี้เนาะอัปเดตครั้งสำคัญนิดนึงนะครับอาจจะไม่สำคัญมากเท่าไหร่แต่ก็ ผมจะทยอยนะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะทุกคนยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ